HONDA Jazz ปี ศูนย์เก้า เริ่มต้นผ่อนที่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวสายลมพาชม สวัสดีค่ะ วันนี้สายลมยินดีนำเสนอรถ HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัว S นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัว S ปี สองพันเก้า ท่านผู้ชม เป็นโปรโมชั่นด่วนๆสำหรับหน้าร้อนเลยนะคะ คันสีเทานะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมได้ยินราคาจะบอกว่ามันจริงเหรอสอสายลมเป็นความจริงค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ล้อแม็กด้วยค่ะ นะท่านผู้ชม อ่า ดูภายในเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เบาะผ้ากว้างมาก นางออยซูมเข้าไปในเบาะเห็นไหม HATCHBACK ห้าประตูนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมจะเปิด เบาะด้านหลังว่ากว้างไหม กว้างมากค่ะท่านผู้ชม สปอยเลอร์หลัง ตรงนี้ เดี๋ยวจะเปิดนะคะ ข้างหลังว่าเวลาเราพับเบาะนะคะ รุ่นนี้พับเบาะได้แบบเรียบเลยค่ะท่านผู้ชม จับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กดลงมาเห็นไหมคะ ก็จะปึ๊บ โอเค ขออนุญาตค่ะ ตรงนี้เหมือนเดิม นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเรียบมากเลย เห็นไหมคะ ขนของได้นะคะ อุปกรณ์ครบค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ นี่เหมาะมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เรียบมากปูเสือตรงนี้ได้เลยนะคะ ขนเข้าขนของได้นะคะสำหรับรถคันนี้ กว้างจริงๆค่ะท่านผู้ชม ปี ศูนย์เก้า ก็จริงนะคะ แต่ว่ารถก็ยังเอี่ยมๆอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเค กว้างจริงๆ อึ๊บ โอเค วีเทค กุญแจ โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูเลขไมล์ ปี ศูนย์เก้า นะคะ ท่านผู้ชม ตำหนิตรงนี้ ตรงพวงมาลัยเห็นไหมคะ รอย นิดนึง อ่ะ เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า กิโลค่ะ HONDA Jazz หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัว S ปี ศูนย์เก้า นะคะ เลขไมล์น้อยค่ะ ท่านผู้ชม ถือว่าน้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวสายลมพาชมห้องเครื่องกันค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขัดตาไฟแล้วมันก็จะใสใสกว่าเดิมนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะคะท่านผู้ชมนี่ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าค่ะท่านผู้ชม ปีศูนย์เก้าก็จริงนะคะ น็อตเดิมๆนี่ค่ะ เดิมเลยชม เดิมมาก นะคะ ดู นี่ค่ะ เครื่องเดิมๆของเขาเลย โอเค นะคะ ท่านผู้ชมก็จะบอกว่าเอาบอกราคาเลย บอกราคาเลยว่าราคาจะร้อนแรงขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันเก้า ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ฟังไม่ผิดนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวได้เลยค่ะ เครดิตกลางๆก็ฟรีดาวได้ ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวได้นะคะ หรือเราจะดาวก็ได้ ค่างวดก็จะถูกลงค่ะท่านผู้ชม สนใจโทรไปที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ